เอาไหนขอเสียงชาวจันทบุรีดังๆอีกสักรอบหนึ่งครับ1 กุมภานายกกาเบอร์อะไร1 กุมภานายกกาเบอร์อะไร แล้วสจ.กาพรรคอะไร โอเคเสียงดีแบบนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านนะครับ แน่นอนครับเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีทุกคนทราบดีครับว่าจันทบุรีเป็นเมืองผลไม้ ระหว่างเดินทางมาจากกรุงเทพครับวันนี้ผมก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหาข้อมูลทำการบ้านสักเล็กน้อยว่าผลไม้ที่ขายดีที่สุดในจันทบุรีนั้นคือผลไม้ชนิดอะไร เดาได้ไหมครับว่า3อันดับแรกคืออะไร ทุเรียน ลำไยมังคุดเงาะอาจจะแทรกขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เข้าใจแบบนั้นมาโดยตลอดครับพี่น้องแต่พอมาวันนี้เห็นพี่น้องออกมาฟังการปราศัยกันแบบนี้แล้วผมเริ่มไม่มั่นใจข้อมูลที่ผมได้แล้วครับ เพราะดูเหมือนกับว่าผลไม้ที่ขายดีอันดับหนึ่งดูเหมือนจะเป็นส้มซะมากกว่าครับวันนี้ ความจริงต้องบอกว่าส้มนั้นไม่ได้ขายดีที่จันทบุรีแค่วันนี้เท่านั้น แต่ความจริงแล้วส้มนั้นขายดีที่จันทบุรีมาตั้งแต่นานมาแล้ว ย้อนไปตั้งแต่ปี 2562 ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกับพรรคส้ม พี่น้องชาวจันทบุรีครับ 80,000 กว่าคนก็ให้ความไว้วางใจในการเลือกตั้งสสส่งสสพรรคส้ม3คนยกจังหวัดมาแล้วรอบหนึ่ง แต่แม้สสบางคน พอเวลาผ่านไปตัดสินใจไปสวมเสื้อสีอื่น พอขยับมาที่การเลือกตั้งสสปี 66 พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีก็ไม่ได้ให้ความไว้วางใจกับพรรคส้มน้อยลงเลยแต่กลับให้ความไว้วางใจมากขึ้น 100,000 คนในบัตรแบบแบ่งเขต 140,000 กว่าคนในบัตรแบบบัญชีรายชื่อส่งสสจากพรรคส้มณเวลานั้นเป็นพรรคก้าวไกล3คนยกจังหวัดอีกรอบหนึ่งครับ ผลประกอบการแบบนี้แล้วจะมีใครกล้ามาบอกไหมครับว่าผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคส้มอย่างคุณมานะชนะสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์ชนะในการเลือกตั้งวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับ แต่แน่นอนครับว่าในฐานะนักการเมืองในฐานะคนทำงานการเมืองในระบอบประชาธิปไตย เราย่อมรู้ดีครับว่าเราต้องไม่มองพี่น้องประชาชนเป็นของตายเรารู้ว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นของใคร ดังนั้นถึงแม้พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีจะให้ความไว้วางใจเรามา2ครั้งในการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะใจพี่น้องประชาชนในรอบนี้ได้เสมอไป แต่เช่นเดียวกันครับ ในมุมเดียวกันด้วยเหตุผลเดียวกันการที่ใครจะชนะการเลือกตั้งอบจ.มา20 กว่าปีก็ไม่ได้หมายความว่ามารอบนี้มาเจอพรรคส้มแล้วจะชนะเสมอไป ดังนั้นคำถามที่ผมอยากจะชวนพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะยังลังเลใจ ว่าในการเลือกตั้งอบจ.วันที่1 กุมภาพันธ์นี้จะให้โอกาสกับใครคำถามที่ผมอยากจะชวนทุกท่านนั้นถามใจตัวเอง ก็คือว่าหากท่านให้โอกาสพรรคส้มในการเลือกตั้งสส2ครั้งที่ผ่านมานั้น คุ้มค่าหรือไม่สสพรรคส้มนักการเมืองพรรคส้มทำงานให้กับพี่น้องประชาชนคุ้มค่าหรือไม่ ต้องยอมรับครับว่าย้อนไปปี62ถึงแม้จะเลือกพรรคส้มยกจังหวัด ก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน พอขยับมาปี66ครับ เลือกพรรคส้มยกจังหวัดมารอบ2ก็ยังเป็นแกนนำฝ่ายค้าน แต่แม้พวกเราพรรคส้ม ยังไม่เคยได้มีโอกาสเข้าไปมีอำนาจฝ่ายบริหารแม้แต่นาทีเดียว แม้พวกเราพรรคส้ม ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปบริหารงบประมาณแม้แต่บาทเดียว แต่ผมยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องจันทบุรีที่นี่และที่ชมอยู่ทางบ้าน ว่าทุกคะแนนเสียงที่ท่านมอบไปกับพรรคส้มทุกคนที่กาพรรคส้มนั้น คือการเหยียบคันเร่งให้กับการเปลี่ยนแปลง ผมหมายถึงยังไงครับเหยียบคันเร่งให้กับการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพสัก 2-3 ตัวอย่าง เริ่มต้นครับ ที่พรบสมรสเท่าเทียม ผมรู้ดีครับตระหนักดีอยู่เสมอ ว่าการผ่านพรบสมรสเท่าเทียมนั้นเป็นความร่วมมือกัน ของทุกพรรคการเมืองและของภาคประชาชน และผมต้องขอคารวะ พี่น้องในภาคประชาชนที่ต่อสู้เรื่องนี้มายาวนานตั้งแต่ก่อนจะมีพรรคส้มเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เห็นเช่นกันครับ ว่าการมีอยู่ของพรรคส้ม การมีอยู่ของสสอย่างคุณธัญวัฒน์และคุณณัฐีพัฒน์ที่ร่วมกันเสนอร่างพรบสมรสเท่าเทียมเข้าสู่สภาชุดที่แล้วก็มีส่วนในการช่วย เร่งรัดการเปลี่ยนแปลงในการช่วยทำให้คู่รักทุกคู่ทุกเพศนั้นมีสิทธิ์จดทะเบียนสมรสอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งของการเร่งรัดการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างที่สองครับคือเรื่องของการปลดล็อกสุราชุมชนหรือว่าสุราก้าวหน้า จริงอยู่ครับว่าร่างพรบสุราชุมชนที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจจะมีเนื้อหาที่แตกต่างออกไปบ้าง เมื่อเปรียบเทียบกับร่างพรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลและมาจนถึงพรรคประชาชน แต่ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็เห็นเช่นกันครับว่าการมีอยู่ของพรรคส้มๆการมีอยู่ของสสอย่างคุณเท่าพิภพ ที่ผลักดันร่างพรบสุราก้าวหน้าตั้งแต่สภาชุดที่แล้วจนไปแพ้แค่2เสียงเท่านั้นในวาระที่3ของการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็มีส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการทำให้สภาชุดนี้เรามีฉันทามติร่วมกันทุกพรรค ในการปลดล็อกการผลิตสุราโดยรายย่อย ซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลต่อการเพิ่ม เรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรี หรือตัวอย่างที่3ครับ สดๆร้อนๆครับ ร่างพรบไม่ตีเด็ก จริงอยู่ครับว่าพรบไม่ตีเด็กนั้นไม่สามารถผ่านความเห็นชอบของทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามาได้หากไม่มีสสรัฐบาลนั้นโหวตเห็นชอบด้วย แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็เห็นตรงกันครับว่า หากไม่มีสสอย่างคุณณัฐวุฒิบัวประทุมอย่างคุณพัสรินเข้าไปผลักดันจัดทำร่างกฎหมายดังกล่าวเราก็ไม่มีทางแน่ใจหรอกครับว่าณวันนี้เรากำลังจะมีกฎหมายที่มาคุ้มครองความปลอดภัยของลูกหลานชาวจันทบุรีทุกคนจากการถูกลงโทษด้วยความรุนแรงเกินขอบเขตหรือไม่ ดังนั้นครับผมยืนยันว่าอันนี้คือตัวอย่างของภารกิจของพรรคส้มในการเหยียบคันเร่งแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ผมบอกว่าเราจำเป็นต้องเหยียบคันเร่งแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ต้องยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นเพราะพวกผมนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นใจร้อนไม่ใช่เลย แต่ปัญหาอย่างฝุ่น PM 2.5 ที่กำลังปกคลุมเราอยู่ทุกวันนี้ ที่ขึ้นมาอยู่ในระดับที่อันตรายที่จันทบุรีมา4วันติดต่อกันก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่น้อยไปการเปลี่ยนแปลงที่ช้าไปนั้นมันอันตรายต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนแค่ไหน จะไม่ให้ผมวิจารณ์ได้ยังไงครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันน้อยไป ในเมื่อเราเห็นชัดครับว่าท้องถิ่นนั้นของงบไป 1,300 ล้านบาทเพื่อไปสู้กับไฟป่าเพื่อพยายามจะป้องกันเรื่องของฝุ่น PM 2.5 แต่รัฐบาลอนุมัติเท่าไหร่รู้ไหมครับ120 ล้านบาทเท่านั้น จะไม่ให้ผมวิจารณ์ได้ยังไง ว่าการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 นั้นรัฐบาลทำน้อยไป การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน้อยไป ในเมื่อเราเห็นชัดครับว่าการไปเพิ่มเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในการออกประกาศ แม่ พอพูดแตะสักนิดหนึ่งไม่ดับไปเลยนะครับ จะไม่ให้ผมวิจารณ์ได้ยังไงครับว่าการเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น้อยเกินไปในเมื่อการไปเพิ่มเงื่อนไขเรื่องสิ่งแวดล้อมในการออกประกาศนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภาษีนั้นรัฐบาลทำได้โดยไม่ต้องรอพรบอากาศศาสตร์แต่ก็ยังไม่ทำและจะให้ผมไม่วิจารณ์ได้ไงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมันเปลี่ยนแปลงช้าเกินไป ในเมื่อเราคาดหวังครับให้รัฐบาลนั้นอนุมัติและก็ควักงบกลาง ให้มาช่วยกันแก้ปัญหาป้องกันฝุ่นกันทั่วประเทศตั้งแต่ก่อนสิ้นปีแต่ตอนนี้จะจบเดือนมกราคมแล้วครับเรื่องยังค้างยังไม่ผ่านครม.ออกมาเลย จะไม่ให้ผมวิจารณ์ได้ยังไงว่าการเปลี่ยนแปลงมันช้าเกินไป ในเมื่อเกณฑ์เกี่ยวกับการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนก็ยังไม่มี ระบบแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่านข้อความมือถือที่เราคุ้นเคยกันโดยชื่อ Cell Broadcast ตอนแรกบอกจะเสร็จต้นปี 68 ตอนนี้ก็เลื่อนไปเป็นกลางปี 68 ดังนั้นครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ เป็นที่ประจักษ์ว่าทำไมประเทศไทยถึงจำเป็นต้องมีการเหยียบคันเร่งแห่งการเปลี่ยนแปลง และในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับในการเลือกตั้งอบจ.จะเป็นโอกาสของพี่น้องชาวจันทบุรีที่จะได้มาร่วมกันเหยียบคันเร่งแห่งการเปลี่ยนแปลงให้กับจังหวัดของท่าน แม้วันนั้นท่านอาจจะยังเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้แต่ท่านเปลี่ยนนายกจันทบุรีได้ครับ ผมเข้าใจดีครับว่าหลายท่านอาจจะคุ้นเคย กับนายกคนเดิมมาหลายสิบปี ความจริงจะว่าไปแล้วของเดิมก็ไม่ได้เป็นของที่ไม่ดีเสมอไป แต่ถ้าการบริหารด้วยแนวทางแบบเดิมมันยังนำไปสู่ปัญหาแบบเดิมๆเราก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาครับว่าทุกนาทีที่ปัญหาเดิมๆไม่ถูกแก้ไขนั้นคือทุกนาทีที่สูญเสียไปในเรื่องของโอกาสของพี่น้องประชาชนที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทุกนาทีที่อบจ.ยังไม่ทำงานเชิงรุก ในการมาพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเพื่อทำให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางไปทั่วจังหวัดได้อย่างสะดวกขึ้น ก็คือทุกนาทีครับที่เงินที่มันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวนั้นก็จะข้ามจังหวัดจันทบุรีไปแทนที่จะถูกควักออกมาเพื่อมาซื้อสินค้าซื้อบริการของพี่น้องชาวจันทบุรี และทุกนาทีครับที่อบจ.ไม่ทำงานเชิงรุกในการสร้างแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของอบจ.พรรคประชาชนที่นี่เพื่อจับคู่ผู้ขายและผู้ซื้อสินค้าการเกษตรก็คือทุกนาทีครับที่พี่น้องชาวจันทบุรีนั้นต้องจ่ายส่วนต่างให้กับพ่อค้าคนกลางที่เข้ามาผูกขาดการกำหนดราคา และเช่นเดียวกันครับทุกนาที ที่อบจ.ไม่ทำงานเชิงรุกในการช่วยอบต.เทศบาลและท้องถิ่นทุกประเภทนั้นมีรถฉุกเฉินอย่างเพียงพอพร้อมกับอุปกรณ์ก็คือทุกนาทีที่ไปเพิ่มความเสี่ยงให้กับพี่น้องชาวจันทบุรีในช่วงชี้เป็นชี้ตาย ดังนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารทิ้งท้ายกับพี่น้องชาวจันทบุรีในวันนี้ นั่นก็คือว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงจังหวัดของท่านกำลังจะมาถึงแล้ว วันนี้ครับ ปากกาด้ามนี้ครับ อาจจะมีมูลค่า แค่10 บาท20 บาท แต่ในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ครับ ปากกาในมือของพี่น้องชาวจันทบุรีจะมีมูลค่าเกือบ 3,000 ล้านบาท เพราะปากกาในมือท่านนะครับ จะเป็นสิ่งที่ไปกำหนด ว่านายกอบจ.คนถัดไปของจันทบุรีสอบจ.ชุดถัดไปของจันทบุรีนั้นจะผลักดันนโยบายแล้วออกแบบแนวทางการใช้งบประมาณ700 กว่าล้านบาทต่อปีใน4 ปีข้างหน้าอย่างไร ดังนั้นผมทิ้งท้ายสั้นๆแบบนี้ครับพี่น้อง วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ ไม่ใช่วันที่พี่น้องจะโยนทิ้ง ปากกามูลค่า 3,000 กว่าล้านบาท แต่คือวันที่พี่น้องชาวจันทบุรีจะหยิบปากกาขึ้นมาและขีดเขียนอนาคตจันทบุรีไปด้วยกัน และถ้าท่านอยากให้พรรคส้ม ไปรับใช้ท่านในการไปเหยียบคันเร่งแห่งการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดนี้ บัตรที่1ครับกามานะชนะสิทธิ์เบอร์1เป็นนายกอบจ.บัตรที่2กาให้กับผู้สมัครพรรคประชาชนเป็นสบจ.ทั่วจังหวัดและเรามาตั้งรัฐบาลพรรคส้มในจังหวัดจันทบุรีไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับพี่น้อง